ท่านต่อไปเป็นคุณกุลณพัฒน์ลาลุนนะครับ
ครับผม
ในงานเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝานะฮะ
เขียนฝันไว้ข้างฝาอืม
ไงก็
ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกุลณพัฒน์ลาลุนนะครับ
คุณ งานเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาครับ
ครับผม
กราบเรียนคณะกรรมการและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกุณพัฒน์ลาลุนค่ะ วันนี้จะมาในผลงานเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจเสาหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขออยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังค้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหวแม่ เมืองไกลใจร้ายต่อ ที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอย ส่งคืน เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหวแม่ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอย ส่งคืน ขอบพระคุณค่ะ
เขียนฝันไว้ข้างฝาครับ คุณกุณพัฒน์ลาลุนนะครับ เชิญท่านอาจารย์เต้ยครับ
สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ ผมจำได้ว่าเพลงนี้ รัชนกศิโรพันธ์นะครับ ร้องในห้องอัด ออกมานี่ร้องไห้เลยนะครับไม่ใช่ว่าซึ้งนะครับร้องยากเพลงนี้ครับแต่หนูร้องได้ เออเฉยมากเลยสบายนะมันแบบโหเพลงชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือฟังลื่นลื่นหูดีนะครับ ในในเรื่องของเทคนิคนะการเอื้อน การเอื้อนค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าขอติตรงที่มันฟังไม่ค่อยชัด หลายๆคำคือทั้งเพลงเนี่ยจะฟังคือสำคัญมากเลยเพราะว่า คนชมและคนฟังก็ต้อง รู้ว่าร้องอะไรบ้างแต่ว่าหนูจะเหมือนก็ขาด พลังเสียงมั้งอาจจะเป็นพลังเสียงที่มันน้อยไป เลยทำให้ขาดความชัดเจนของของ ของคำแต่ละคำนะครับต้องให้ความสำคัญตรงนั้นเราอาจจะ ใช้ โทรศัพท์ถ่ายแล้วร้องดู เคยดูตัวเองร้องไหมครับ
เคยอยู่ค่ะ
นะ สังเกตหน่อยว่ามันจะฟังไม่ค่อยชัด นะ อาจจะเป็นเรื่องของการออกเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับลองไปแต่ครูว่าน่าจะเรื่องของพลังเสียงมากกว่าที่มัน ออกมาแล้วสู้ดนตรีไม่ได้ ดนตรีมันเต็มแต่เสียงหนูจะ แผ่วเบานะครับก็ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเพิ่มความชัดเทคนิคดีเพิ่มพลังเสียงนะครับแล้วก็ อักขระมันก็จะชัดกว่านี้นะครับ ภาพรวมลื่นหูดีนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีครับน้องครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์เต้ยครับแล้วก็คุณกุณพัฒน์ลาลุนครับในรอบเพลงช้ากับเขียนฝันไว้ข้างฝานะครับ
ครับผมนะฮะผ่านไป
ครับ
เก้าท่านแล้วนะครับ
อ่า